2017 Lexus NX 300h มาพร้อมขุมพลังไฮบริด 2.5 ลิตร จับคู่มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมราว 197 แรงม้า นี่คือรถที่เหมือนสุภาพบุรุษในสูท แต่พอเหยียบคันเร่ง ก็พร้อมฉีกสูทแล้วพุ่งแบบเอาเรื่อง ดีไซน์คมกริบแบบนักล่ากลางเมือง ไหล่เส้นรอบคัน ถูกออกแบบให้เฉียบและดุดัน กระจังหน้า Spindle Grille ที่เหมือนกำลังแยกอากาศเป็นสองเสี้ยว ไฟหน้า LED ทรงคมที่ส่องออกมาด้วยอารมณ์ของนักล่าที่กำลังเพ่งเป้า แค่จอดเฉยๆ ก็มีพลังบางอย่างที่ทำให้คนต้องเหลียวมอง ภายในที่ให้ความรู้สึกเหนือระดับทันทีที่นั่งลง เปิดประตูเข้าไปคืออีกบรรยากาศหนึ่ง วัสดุภายในละเอียด ประณีต ตามแบบ Lexus เบาะหนังกระชับ feel แบบรถแพงกว่าป้ายราคา ระบบไฮบริดของ Lexus ขึ้นชื่อเรื่องความทนและประหยัด อัตราสิ้นเปลืองอยู่แถว 15 ถึง 17 กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นกับเท้าของผู้ขับ เป็นรถที่ให้ทั้งความแรง ความนุ่ม ความเงียบ และยังประหยัดน้ำมันแบบชัดเจน
คิดถึงรถ คิดถึงเรา